สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาสอนการตัดคลิปของมิชิโกะกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเข้า ขั้นตอนแรกก็คือเข้า เอแคเนาะ เอฟคัทเนาะ เดี๋ยวพูดผิดเดี๋ยวขอโทษดี แล้วก็โหลดวิดีโอที่ตัวเองชอบนะคะ ซึ่งเราเอามิชิโกะ skin นี้ skin ทอง อันนี้ไม่ได้ได้จริงนะจ๊ะ อันนี้เอามาเล่นทำนะคะ แล้วก็นี่ทำคลิปยังไง แล้วก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ออกเนาะ นี่ที่เราบันทึกไว้นะ นี่ เดี๋ยวเราจะสอนนะ ให้เอาวิดีโอที่เหลือลบพีไปเรื่อยๆนะคะ ลบไปลบไปเรื่อยๆนะคะ แล้วต่อไปก็พอลบเสร็จเอาทับที่เดิม แล้วก็เอาวิดีโอนี้มาใส่ที่ตรงที่มี skin เสร็จแล้ว ก็เอาวิดีโอที่เหลือก็ไป ปรับให้หมด แล้วก็ใช้นี่นะคะ ความเร็วแล้วก็ปกติกดปกติเนาะ เราจะใช้ 0.4 คูณเหมือนกัน อย่าให้แบบพอดีพอดีนะ แล้วก็กดแบบเรื่อยๆเรื่อยๆ กดปิดเสียงด้วยนะคะ กดตรงนี้เนาะ กดตรงนี้ แล้วก็ ยังมีคนว่า แล้วเติมเอฟเฟกต์ยังไงเหรอคะ จะเติมให้ เอานี้โฟกัส พอทำเสร็จโฟกัส แล้วก็ขอบสว่างนี่เลยจนหมดเนี่ย แล้วก็ ใช้เอาฟิลเตอร์ เอาปากกาแก้ที่1เนาะ เอาปากกาแก้ก็คือ สว่างนะ นี่ประมาณ100เนาะ อันนี้มาจากฟิลเตอร์ ปากแก้ที่2ปากแก้ที่2หรอ ก็เป็น อะไรวะ จำไม่ได้อยู่ ขออภัยนะคะทุกคน ลืมแล้ว ให้เนี้ยปากให้หมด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  ยกเว้น แล้วก็ขอบมืดด้วยนะคะ อย่าลืมด้วยนะคะ ถ้าไม่มีขอบมืดก็ไม่เป็นไร จะมีขอบมืด อันนี้ห้ามใช้นี้นะคะ อันนี้เราไม่ได้ทำนะ ทำให้คมชัด อันนี้ชัดอยู่ อันนี้ใช้ควันอิมตัวสีร้อยร้อยร้อยเลยนะ ไฮไลท์ก็ไม่ได้ใช้ อันนี้ขอบมือทำใช้ที่โทนสี อุณหภูมิไม่ได้ใช้นะคะ นี่ทำเสร็จแล้ว ทำยาวๆก็จบอันนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะคะ
Praying to God that I feel the same. I'm right here, baby, so please.
Hold me up, tie me down. 'Cause I don't ever wanna leave your side. I swear to never let you down. And it's been eating me alive. You can take me home, you can never
อันนี้ขอเอาอภัยนะคะ อันนี้นะคะ อันนี้จบเพลง เพราะว่าเดี๋ยว นะคะ เพราะว่าเมื่อกี้อันนี้มันจะเพลงเร็วก่อนไง เพราะภาพเนี่ยมันจะช้าๆเล็กๆหน่อย ก็ทำแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวต่อไปในคลิปต่อไปนะคะทุกคน คลิปต่อไปคลิปอาจจะสนใจมาก skin ที่มันใหม่ hunter ตัวใหม่จริงๆ เล่นโคตรยากนะคะทุกคน นี่นะคะ เอ้ย โทษที sorry sorry กดผิดอันนะคะ อันไหน อันนี้ อันนี้ อันนี้นะ นี่ ทำไอ้นี้นะ ทุกคนจะจินตนาการตัวเองเลยนะ ชอบ skin ไหนก็เอาไปเลย ที่ออก skin มาใหม่ก็ทำเหมือนกันก็ไม่เป็นไร เพราะไม่ได้ว่าอะไร นี่คือ S15 แกงความทรงจำ2 เปิดตัวแล้วก็คือ hunter ตัวใหม่ นี่สามหัวพี่น้องนะเลยชื่อไม่ได้ อันนี้ skin ศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ คาวบอยมโนเทียน แล้วก็คือกาลาเทียนะคะ ก็คือมาเรียนะคะ แล้วส่วน skin เกลือ เดี๋ยวหาให้ skin เกลืออาจจะภาพมา cap ด้วยนะ อย่าลืม cap ด้วยนะคะ นี่ skin ความทรงจำนี้มานะคะ แล้วก็เรียกว่า skin ผู้กุมอำนาจนะ แล้วก็ skin นี้น้องวิกเตอร์ก็คือ เช็คชื่อนะ แล้วก็น้องเฮเลนานะ ชื่อว่าผู้ skin เกลือชื่อว่าผู้อธิษฐานนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่ skin ออกมาใหม่ คนอาจจะสงสัยนะคะว่า เอ๊ะ ทำไม ไม่เล่นไอเดนเหรอคะ บทเล่นนะคะ ว่าเล่นรหัส ใหม่ค่ะ ว่ารหัสเก่าทิ้งไปแล้ว หายเลยเสียดาย skin เอมม่า skin เอมม่ามาใหม่เมื่อนานที่แล้วนะคะ ก็คือ skin พันสัญญาเนเวอร์แลนด์เนาะ มาเป็น skin ของพ่อมาม่าพ่อเละน้องเอมม่า แล้วก็ มีเฮเลน่ากับ เอ๊ะ มีชื่อเล่น เด็กสาวแว่น ผมสั้นเนาะ แล้วก็ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าดอน ไปเป็น skin ม่วนสอง skin ให้ skin เดียวแล้วได้ดอน เสียดายอยากได้ skin ไฮเลน่าแล้วดอนแค่อยากได้ skin ไฮเลน่าแต่ตัดสินใจแล้วจะเอาเดเนาะ ก็คือเสียดาย skin อูฉานะ แล้วจะกดให้ดูนี่คือกาลาเทีย เนาะ นะ กาลาเทีย ตาแดงนี่คือเล่นทดลองเล่นเปิดตัวฟรี อันนี้เล่นจะปวดฟรีนะคะ แล้วก็เสียดายสงสารคุณจะร้องไห้โอ้ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจแล้ว โอเค ถ้าอยากสนใจเกม Identity Five เดี๋ยวเราจะทำให้นะ ชื่อนี้มันชื่อภาษาอังกฤษ มันเป็นผู้ชายนะคะ อันนี้คือเป็นผู้หญิงจริงๆนะคะ อันนี้ชื่อในเกม อันนี้ชื่อตัวมาที่ชอบ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ โทษทีนะ นี่ช่องเรานะคะ ชื่อนาอีฟเนาะ ชื่อว่าเดี๋ยวพิมพ์ให้ดูนะคะ เอาลำนำมา เอาลำนำมา แล้วก็ พิมพ์ชื่อให้นะคะ ภาษาอังกฤษนะคะ NID จำได้ชื่อนาอีฟนะ ชื่อนาอีฟ 21212 นะ ผู้หญิงค่ะ ผู้หญิงหน้าโปรไฟล์จะเป็นพ่อลีโอกับเอมม่าจะมีกรอบรูปหัวใจเป็นครบ 1,000 แล้ว ครบรอบ 1,000 ปีแล้วเนาะ เพลงนี้แน่นะคะ แล้วอยากสนใจ Facebook ก็สนใจเอาเองนะคะ ชื่อเราชื่ออะไรไม่รู้ไม่บอก ให้ทายแล้วชื่ออะไรแหละคะไปมาด้วยนะคะ ไม่เมนก็ไม่เป็นไรนะคะ ใครไม่กดไลค์ก็ไม่เป็นไรพี่เราไม่จบไม่ว่าใครนะคะแค่บ่นไปเรื่อยๆนะคะ <laughs> sorry sorry อันนี้ ให้มีคนถามอีกว่า ทำไมแต่พี่ได้เกลือปะเกลือค่ะ เกลือ เกลือเต็มหน้าเต็มตาแล้ว โมโหด้วย เกลือ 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 เสียดายจะเก็บตัวซื้อห้องไปซื้อตัวนาอิฟ เราเคยซื้อโจเซฟคาร์นอตันมาเมื่อนั้น รหัสเก่า นี่รหัสใหม่นะ ทุกคนอย่านั่นนะอย่าซึมเศร้านะคะ <sighs> พี่ก็ไม่อยากจะพูดกับทุกคนเลยว่าทำไมถึงต้องพูดถึงซึมเศร้า ทุกคนก็ไม่ต้องพูดกับซึมเศร้าแล้วกันนะทุกคนห้ามพูดนะห้ามพูดต่อหน้าพี่ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวพี่จะร้องไห้นะคะ เอ๊ะ พี่เดี๋ยวเราแล้วแหละเผื่อเป็นน้องเดี๋ยวเป็นพี่เดี๋ยวเป็นเพื่อนเดี๋ยวเราจะร้องไห้นะคะ ถ้าใครคอมเมนต์ว่าหนูเคย พี่คะ เอง มีคนบอกว่าเอง ไปซึมเศร้าเหรอบอกว่าเปล่านะคะเปล่า ถ้าเองห้ามคอมเมนต์ตรงหน้าคลิป เดี๋ยวเราตอบคอมเมนต์เองนะคะ <sighs> แค่นี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายอย่าเจอคลิปตอนกลางคืนตอนดึกๆนะคะ